นะคะบางท่านก็อาจจะยังไม่รู้จักนะคะก็คือน้องๆนะคะหรือว่าเรียกว่าน้องนะคะ เป็นคริสเป็น คริสเตียนที่เติบโตขึ้นในคริสตจักรแห่งนี้เหมือนกันนะคะ เมื่อสมัยที่ตอนที่ยังเป็น เด็กๆนะคะตั้งแต่เรียนมัธยมนะคะ เราก็เป็นอนุชนตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนั้นนะคะแล้วก็รับใช้พระเจ้าในคริสตจักรแห่งนี้ มาด้วยนะคะ ก็ น้องเกิดในครอบครัวคริสเตียนนะคะมี พ่อแม่แล้วก็ญาติพี่น้องที่เป็นคริสเตียนนะคะแล้วก็มีพี่สาวสองคนนะคะที่ก็มานมัสการที่คริสตจักรแห่งนี้อยู่เป็นประจำนะคะก็คือเจ๊ก๊อฟกับเจ๊กิฟนะคะ ก็ วันนี้น้อง มี list คร่าวๆที่น้อง list ออกมาเพราะว่า น้องกลัวว่าสิ่งที่เราจะพูดไปมันจะแบบ เกลื่อนกลาดเกินไปน้องก็เลยจะ list ออกมาเป็น คำพูดที่ จะนำมาแบ่งปันให้ทุกคนนะคะ ตื่นเต้นมาก น้องขออนุญาตเท้าความเรื่องของตัวเองคร่าวๆนะคะก็คือว่า หลังจากที่ที่เราเติบโตขึ้นในคริสตจักรเราก็เรียนหนังสือ เรียนหนังสือเรียนมัธยมเรียนมหาลัยในช่วงชีวิตของเราค่ะที่ที่เราเติบโตขึ้น ที่เราเป็นคริสเตียนเนี่ย เราต้องยอมรับเลยว่าเราเป็นคริสเตียนที่ที่มาโบสถ์แล้วก็นมัสการพระเจ้าในวันอาทิตย์ แล้วเราก็กลับไปทำสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันของเราอะค่ะตามกิจวัตรของเรา ซึ่งเราก็ไม่ได้ติดสนิทอยู่กับพระเจ้า ให้ เพียงพอแล้วก็ ดำเนินชีวิตตามอย่างเพื่อนตามอย่างโลกทำตัวเหมือน เนียนไปกับเพื่อนๆเพื่อที่จะได้รับการยอมรับในสังคม เมื่อโตขึ้นค่ะเรียนจบทำงานเราก็มุ่งมั่นในการทำงานเพื่อที่ เราต้องการแสวงหาเกียรติยศต้องการแสวงหาตำแหน่งที่ที่สูงขึ้นเงินเดือนที่มากขึ้นแต่ว่าเรา ไม่ได้แสวงหา สิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าก่อน เราก็มัวแต่วุ่นวายอยู่กับ โลกนี้ค่ะ เพื่อที่เราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเราก็คิดได้แค่นั้น เมื่อโตขึ้นอีกเราก็ได้แต่งงานมีลูก มีครอบครัวนะคะเราก็ตัดสินใจแต่งงานกับคนที่ยังไม่รับเชื่อพระเจ้า ซึ่งตอนนั้นเราก็แต่งงานเรียบร้อยแล้วก็มีลูกนะคะหนึ่งคนตอนนี้ก็อายุห้าขวบแล้ว แล้วก็ ชีวิตของเราก็ดำเนินมาเรื่อยๆค่ะทำงาน เลี้ยงลูกมีครอบครัว ว่า อยากจะถามทุกท่านว่าเคยมีบางครั้งไหมที่รู้สึกเหนื่อยแล้วก็ท้อเหนื่อยมากท้อมาก สำหรับปัญหาที่เข้ามาในชีวิตของเรา ปัญหาที่ ที่ที่เราคิดว่าทุกคนก็ก็คงจะเจอ มันคงเป็นเรื่องปกติที่ชีวิตมนุษย์ทุกคนจะเจอในในชีวิตของเราอะค่ะ แต่ว่าตอนนั้นอะน้องก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เราจะเหนื่อยที่เราจะท้อที่เราจะรู้สึก อ่อนแอที่เราจะ ละอากับปัญหาทุกๆอย่างที่เข้ามาแต่ว่า ต้อง จะพูดว่าอะไรต้องต้องขอบคุณพระเจ้าในช่วงเวลาที่ทำให้เกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า ขึ้นมานะคะในช่วงระยะเวลาที่ ทุกคนต้องหยุดทำงานเราก็ต้องอยู่บ้านแล้วก็ทำงานที่บ้านแล้วเราก็มีเวลาส่วนตัวมากขึ้นเราไม่ต้องเร่งรีบในการออกไปข้างนอกไปทำงานตั้งแต่เช้าทำให้เรามีเวลาที่นั่ง นิ่งๆแล้วก็อยู่กับพระเจ้ามากขึ้น แล้วก็ น้องก็ได้มีเวลาที่ เหมือนคนปกติค่ะเล่นโซเชียล เข้าดูนั่นนี่ใน Facebook อินเทอร์เน็ตต่างๆเราพบว่ามี คลิปมากมายที่เป็นเรื่องของพระเจ้าแล้วก็เป็นคำพยานที่หนุนใจเป็นคำพยานที่เปลี่ยนชีวิตคนได้ น้องได้ฟังคำพยานเหล่านั้นที่มาจากผู้เชื่อใหม่ที่เขาได้รับสิ่งต่างๆที่พระเจ้าเปลี่ยนเขา มากมายอย่างเช่นคนที่เคยเป็นหมอดูเป็นคนทรงเจ้าเป็นพ่อมดหมอผีกลับมาเชื่อพระเจ้า คืออันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะแต่ว่าเราดูหลายๆคลิปแล้วก็เราเห็นถึงชีวิตที่พระเจ้าเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ทำให้เรารู้สึกว่าทำเอ่อเรารู้จักพระเจ้ามานานแล้วเราเรามีพระเจ้าอยู่ในใจก็จริงแต่เราไม่ได้เสาะแสวงหาหรือว่า เอ่อ ติดสนิทอยู่กับพระเจ้าของเราเลยเราก็ปล่อยพระเจ้าของเราอยู่บนอยู่ข้างบนแล้วเราก็อยู่ข้างล่างแบบนี้ ก็พอเรามีเวลาที่จะใคร่ครวญนะคะแล้วก็คิดถึง สิ่งที่ เอ่อเราเคยเป็นมา ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ ที่ที่พระเจ้าก็ให้โอกาสแล้วก็เรียกเรากลับมา เอ่อ จริงๆแล้วมันมีรายละเอียดมากมายนะคะถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าใครอยากจะคุยก็สามารถมาคุยหลังไมค์ได้แต่ว่าหลังจากนั้นนะคะก็คือเราก็เริ่มเริ่มเข้ามาอธิษฐานและอ่านพระคัมภีร์มากขึ้น ในส่วนนี้ค่ะน้องก็ต้องขอบคุณพ่อขอบคุณครอบครัว แม่แล้วก็พี่สาวที่ คอยอธิษฐานเผื่อเราเสมอน้องรู้น้องรู้รู้ได้เลยว่าแรงอธิษฐานของครอบครัวหรือว่า ผู้ที่ผู้ที่รักเราเป็นห่วงเรานะคะ คำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมเนี่ย เกิดผลแน่นอนซึ่ง แม่แล้วก็พี่สาวเราอธิษฐานเผื่อเรามาตลอดซึ่งเราก็ ก็ก็รู้ค่ะรู้รู้มาตลอดแล้วก็ พระเจ้าทำแน่นอน อยากจะหนุนใจว่าการอธิษฐานของเราอะค่ะเผื่อใครสักคนหนึ่งหรือว่าเผื่อคนที่เรารักหรือเผื่อสิ่งต่างๆในชีวิตของเราอะค่ะถ้าเราอธิษฐานโดย โดยความเชื่อและความหวังใจทุกอย่างแล้วเราติดสนิทอยู่กับพระเจ้าทุกอย่างพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของเราทุกคนเช่นเดียวกันเหมือนกับที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานของแม่แล้วก็พี่สาวของน้องด้วยชีวิตของน้องเอง แล้วก็ เมื่อเราเข้ามา ติดสนิทกับพระเจ้ามากขึ้นค่ะ เราก็ เอ่อ เข้าใจ เรื่องราว สิ่งต่างๆที่พระเจ้าจะสอนจะบอกเรามากขึ้น ให้เราระแวดระวังมากขึ้นในเรื่องราวของฝ่ายจิตวิญญาณ ก็ คือเรื่องราวของฝ่ายจิตวิญญาณน้องรู้สึกว่ามันลึกซึ้ง มากเกินกว่าที่จะมาพูดตรงนี้ค่ะแต่ว่า พระเจ้าสอนสอนเราหลายอย่าง แล้วก็ ที่ผ่านมาพระเจ้าสอนให้เรารู้ว่าเรามีบาปสีชมพูที่คือน้องจะเรียกมันว่าบาปสีชมพูก็คือว่า สิ่งที่เราทำ โดยที่เราไม่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดซึ่งคนอื่นๆก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ดึงเราออกจากพระเจ้า ดึงเราออกจากความใกล้ชิดสนิทกับพ่อของเรา อย่างเช่นพฤติกรรมหลายๆอย่างที่เสพติดหรือว่าการทำงานที่มุ่งมั่นจน จนเราลืมที่จะเข้ามาหาพระเจ้าของเราค่ะ สิ่งเหล่านี้ทำให้ เราออกห่างจากพระเจ้าแล้ว สิ่งต่างๆที่อยู่ฝั่งตรงข้ามอะค่ะมันสามารถ จะเข้ามาแทรกแซงหรือเข้ามาทำให้เราวุ่นวายได้แต่สิ่งเหล่านั้น สิ่งเหล่านั้นก็คือทำสิ่งที่ทำให้เรามีปัญหาทำให้เราเหนื่อยหนักทำให้เรารู้สึกหนักมากแต่ว่าพระเจ้าพระเจ้าเองไม่เคยอยากให้ลูกของพระองค์ มีปัญหาหรือว่าเหนื่อยหนักขนาดนั้นค่ะ แต่พระเจ้าต้องการความสัมพันธ์ที่ติดสนิทอยู่กับพระองค์แล้วก็ ให้ให้พระองค์ทุกอย่างวางที่พระองค์แล้วก็ยอมจำนนกับพระเจ้าทุกอย่างและอธิษฐาน ขอการชำระขอการ ยกโทษขอขอการอภัย แล้วสิ่งต่างๆอะค่ะมันก็จะหลุดออกจากจากเรา ความวุ่นวายหรือว่าปัญหาภาระหนักที่ที่จริงๆแล้วเราไม่ควรเผชิญเมื่อเราอยู่กับพระเจ้าเมื่อเราติดสนิทอยู่กับพระองค์นะคะ ความวุ่นวายเหล่านี้มันจะไม่ไม่มาเกิดขึ้นกับชีวิตของเราเลย ไม่ใช่ว่าการเป็นคริสเตียนที่ติดสนิทอยู่กับพระเจ้าแล้วเราจะไม่เจอปัญหาแต่ว่าเราจะอยู่ในปัญหาท่ามกลางปัญหานั้นได้โดยที่มีพระเจ้านำให้เราเดินผ่านไป ซึ่งเมื่อเมื่อชีวิตของเรากลับมานะคะ
ต้องสรุปเพราะว่าเวลาไม่พอ
<laughs> ได้ค่ะ ก็ อ่าก็สั้นๆเท่านี้นะคะก็คือ ขอสรุปเลยนะคะก็คือว่าถ้าเราติดสนิทอยู่กับพระเจ้านะคะเราจะผ่านพ้นปัญหาทุกอย่างไปได้นะคะแล้วก็ หนุนใจให้ทุกคนแสวงหาพระเจ้าอย่างจริงจังเหมือนที่ผู้นำได้กล่าวไปตอนเริ่มต้นนะคะเพราะว่าการเสาะแสวงหาพระเจ้าจริงๆและติดสนิทอยู่กับพระเจ้าทุกๆวันนะคะจะทำให้เราผ่านพ้นปัญหาว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ไปได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ